ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NTT.tv นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับมอดสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสัตว์ ตัวนะ นี่ก็คือมังกรนะ มังกรพ่นไฟด้วยวู วู เราเผาได้ทุกอย่างนะ นี่คือมังกร มังกรสีชมพู ครับมันเป็นสัตว์เลี้ยงครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเอา รีวิว แม่งให้หมดทุกตัวเลย มังกรเรารีวิวแล้วใช่ไหม ไอ้นี่ก็มังกรนี่แหละ อย่างแรก ปิ๊บ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ไปขี่มันนะ ต้องถือมือเปล่าไอ้นี่รีวิวไปแล้วนะทิ้งนะ เอาทิ้งไม่ได้ทิ้งนะ เพราะว่ามันมันพ่นหิมะได้เดี๋ยวผมลองหาหิมะก่อน ช่างแม่งอะ และนี่ก็คือ ตัวหิมะอะฮะ โย่ ช่างแม่งอะแล้วต่อไป ตัวเดิม ต่อไป เหี้ย ไม่รู้นะ ทางแม่ง ก็คือไอรอนโกเลม อืดมากทางโค้งทางโค้ง ไอรอนโกเลมก็รีวิวแล้วทิ้ง แต่ก็ ไม่ไม่รู้ กระต่าย กระต่ายวิ่งเร็ว โอ้ โอ้ ต่อไป ค้างคาวหรือ โอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ บินได้แล้วว้าว เดี๋ยวฟิว เออนี่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ
ดูดูหน้าตา เอ็น พี ซี ดิ
โอ เอ็น พี ซี ใส่แว่นตา ช่างมันนะฮะนี่ก็คือ Enderman วิ่ง ปล่อยงั้น Enderman มันเดี๋ยวมันก็ warp มันก็ warp ได้มัน warp เองช่างมัน ฮะอะไรก็ โอ Enderman โอ้อันนี้ มาบินสีชมพู บินได้ หรือเปล่าตัวตัวนี้คืออะไร โอ้
ที่ตาขาว
น่าน่ะมันเป็นม้ามังกร ปลาหมึก ปลาหมึก ฮะรีวิวหมดแล้ว
รีวิวหมดที่อะไรโน่ยโน่ยโน่ย
ไปก่อนนี้ นี้ นี้ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้แล้วก็นี้แล้วก็นี้ นี่คือ เธอเธอเธอ ที่อะไรเนี่ยเปิดนะ หน้าสกินคุณนะ ปลาไข่ปลาไข่ ยอยอยอ ไม่เสียเวลานะ โอ้เดี๋ยว The dog. Oh, the dog. The duck. Duck. Oh my god. Duck. เฮ้ย The duck หาย โอ้ the duck อยู่นี่ ไปนะฮะ The sheep. Oh, the sheep. Oh, sheep. Sheep. Oh, sheep. No sheep. ไปนะ The cow. Cow. Oh, cow. The cow. Cow. โอ้ช่างมัน ไป โอ้ spider. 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 ก็ spider ตรงนี้มันนะ ดูฮะ โอ้ Spider Man Spider มานี่แล้ว spider ไปยิงเข้าไปแม่งซา เออสมมติว่า เราจะไปไหนก็ได้แล้วเอ้ยแม่งต้องปีนเรียก spider ออกมา ก็จบแล้วฮะผม อู้ spider ของข้านะ ไปนะ Mister Pig. Oh my god pig. โอ้ pig. โอ้ pig. โอ้ pig. Pig. Oh my god สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมใครอยากได้ mod นี้ติดต่อผมที่สกายนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาชื่อสกายผมไปให้นะครับผมครับ